สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน ปั้มเวลฮีโร่อมตะนะครับผม อย่างแรกให้เราเข้าเกมนะครับ ภาพมันไม่ดีนะครับผมเพราะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับผม กดล็อกอินนะครับ แล้วกด ไม่ใช่ เข้าที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้บ้านผมตกหนักมากครับผมบ้านผมฝนตกหนักมาก นี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปป้ายประกาศที่3นะครับ นี่ แป๊บหนึ่งนะครับผม อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยครับผม ครับผมเป็นสีเบอร์นะครับมันไม่ค่อยดีแล้ว เครื่องก็กระตุกกระตุกนิดๆหน่อยๆนะครับผม มันกระตุกเป็นเรื่องธรรมชาติของผมโทรศัพท์กากครับ อันนี้ผมใช้รุ่น ไอซัมซุงเล็กไอตาจิงโจ้ไอจิงโจ้ครับ นี่ บอกเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ เห็นป้ายประกาศตรงนี้ไหมครับมีป้ายประกาศที่1 2 3นะครับ กดรับภารกิจยอมรับนะครับผมแล้วก็เดินมาอย่างนี้ ไม่ต้องไป แล้วกดอย่างนี้เห็นไหมครับก็กดอย่างนี้ อันนี้จะไม่สามารถนี่มันเป็นภารกิจประจำสัปดาห์ประจำวันนะครับผม นี่แล้วก็ไม่มีเพชรให้กดเห็นไหมครับ9เพชร กดตึ้งนี่เห็นไหมครับแล้วก็จะไอ้นี่ จะผมจะไอเวลขึ้น36เลยนะครับดูสักครู่นะครับดู เราต้องมีเพชรแดงนะครับผม เนี่ยเพชรไม่พอแล้วเนี่ย เนี่ยเพชรหมด แล้วกดสุ่ม ปึ๊บ ถ้าได้เพชรแดงมาก็ดีนะครับผม เพชรก็สุดท้ายแล้วครับ ไม่ได้เพชรแดงนะครับผม ก็เลยเวลไม่ได้ ถึง100นะไม่ เวลไม่ถึง36นะก็ต้องขอโทษด้วยครับ เห็นนะครับที่ผมสอนไปนะครับผม ก็ มีถ้าข้องใจสอบถามอะไรสอบถามได้เลยนะครับผม จากตาม ทาง channel นี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ